การเพิ่มข้อความในวิดีโอถ่ายทอดสด เรามาที่ข้อความบางคนบอกว่าอยากมีข้อความขึ้นแบบนี้เหมือนที่บ้านสวนทำมากดที่ข้อความตรงนี้นะคะ บ้านสวนมักจะพิมพ์คำว่า live นะคะ เพื่อให้รู้ว่ากำลังไลฟ์นะคะ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะ ตรงนี้คือตัวอักษรที่ไม่มีพื้นหลังนะคะ ถ้าหากตัวอักษรนี้ไปอยู่ในพื้นที่ข้างหลังที่เป็นสีขาวเราจะมองไม่เห็นตัวอักษร เพราะฉะนั้นเราจะกดให้มีพื้นหลังนะคะ ถ้ากดอีกทีจะไม่มีพื้นหลัง กดอีกทีแบบนี้จะมีพื้นหลังนะคะ มันเป็นสีขาวดำนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนสีได้โดยที่มากดตรงนี้นะคะ จะมีสีให้เลือกนะคะ จะเป็นเขียว นะคะกดเลือกสีตรงนี้นะคะ เหลืองมองไม่ค่อยเห็นเนาะ กดเลือกสีแดงบ้านสวนชอบสีแดงนะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็กดเรียบร้อย นะคะ จากนั้นก็เลื่อนนะคะ กดค้างไว้แล้วก็เลื่อนไปที่ตำแหน่งที่ต้องการนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ กดบันทึกค่ะ แล้วก็กดแสดงเลยนะคะ แค่นี้นะคะ หรืออยากเพิ่มข้อความอื่นๆ เช่น อยากจะเขียนว่า ก็เราก็เพิ่มอีกได้นะคะ กดที่ข้อความนะคะ อาจจะเขียนว่าหัวข้อนี้เป็นเรื่องของการพูดคุยกันค่ะ ทักทายกันค่ะ หรือ เรื่องอื่นๆนะคะ บ้านสวนมักจะใช้คำว่าทักทายกันค่ะ ทักทายกันเบาๆ <laughs> ทักทายกันค่ะนะคะ จากนั้นนะคะ ทำพื้นหลังให้เป็นสีนะคะ เพื่อที่จะทำให้มีความโดดเด่นนะคะ จะเลือกสีอะไรแล้วแต่ตามชอบนะคะ แล้วก็กดเรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่าขนาดตัวอักษรบางที มันจะเล็กหรือมันจะใหญ่อาจจะยังไม่ถูกใจเรามาทำให้เล็กได้ด้วยการบีบนะคะ ใช้2นิ้วบีบให้เล็กลงแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ หรือคำว่า Live เนี่ยเราอยากทำให้เล็กลง เราก็ไปกดที่คำว่า Live นะคะ แล้วก็กดเรียบร้อยนะ <laughs> เราจะไปใช้2นิ้วนะคะ บีบให้มันเล็กลงนะ บ้านสวนก็ไม่ค่อยถนัดนะ บีบให้มันเล็กลงนะคะ เล็กลงแล้วนะคะ เราก็จัดวางนะคะ ให้สวยงามนะคะ ให้สวยงามตามที่ชอบนะคะ หรือคำว่า follow นะคะ ก็ขยับได้นะคะ ขยับได้ เอาทักทายก็ขยับมาตรงนี้ได้นะคะ เอาขยับให้ดูสวยงาม จัดแต่งให้ดูน่าดึงดูดผู้คนให้เข้ามารับชมนะคะ ในไลฟ์สดของเรานะ บ้านสวนเขาจัดแบบนี้นะคะ พอจัดเสร็จแล้วก็บันทึกนะคะ แล้วก็แสดงเลยนะคะ เราได้ข้อความแล้วตอนนี้เราพร้อมที่จะไลฟ์สดแล้วนะคะ ยังค่ะ แตะเพิ่มคำอธิบายนะคะ นี่จะเป็นการเขียนคำอธิบายตัว วิดีโอของเรานะคะ เราอาจจะ ใช้คำว่า เป็นเรื่องที่จะบอกว่าวิดีโอนี้เกี่ยวกับอะไรนะคะ เราก็จะบอกว่าเป็นการไลฟ์นะคะ ไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สด ไลฟ์สดทักทายกันค่ะ นะคะ ทักทาย ไลฟ์สดทักทายกันค่ะ เพื่อนๆมีหัวข้ออื่นนะคะ ที่พูดคุยก็สามารถใช้ชื่อหัวข้ออื่นได้เลยนะคะ ตามแล้วแต่เรื่องที่พูดคุยกันนะคะ แต่บ้านสวนมักจะใส่วันที่เข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าไลฟ์สดเกือบทุกวันนะคะ วันนี้วันที่ 28 นะคะ 28 ตุลาคมนะคะ เพราะว่าไลฟ์ทุกวันเราก็จะได้รู้ว่า มันเป็นวันไหนนะ เวลาเราตามมาดูเราก็จะได้ทราบนะคะ จากนั้นกดที่เรียบร้อยค่ะนะคะ แล้วเราก็เริ่มถ่ายทอดสดนะคะ กดคลิกเลยที่เริ่มถ่ายทอดสดค่ะ